ก่อนจะมาเรื่องนี้พูห์พาเวล
ครับ
ครับผม
Pit Babe ใกล้จะจบแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม
พรุ่งนี้แล้วกับ Final Episode ของ Pit Babe The Series Season 2 ของเรา ก็เป็นการเดินทางอันยาวไกลที่แสนยาวนานในช่วงเวลา
ครับผม
2 ปีที่เราอยู่กับ ตัวละครเริ่มต้นของผมแล้วกันที่เป็นชาลีแล้วก็คุณพี่เบฟ ต้องเรียกว่าอะไรสรุปเรียกคุณได้ไหม
ไม่ได้คุณไม่ได้คุณต้องพี่เว็บอย่างเดียว มันดูห่างไกลเกินไป
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดคือชาลีเขาความจำเสื่อมอยู่ยังจำพี่เบฟของเขาไม่ได้ เขาก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องมันจะจบลงเอยด้วยดีกันได้ยังไง
ครับ
ก็ต้องไปรอดูในวันพรุ่งนี้นะครับ
พูห์พาเวลเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ใกล้จะจบแล้วสำหรับเรา
ก็ เอาจริงๆใจหายนะเพราะว่าเหมือนเราอยู่กับโปรเจกต์นี้มานานมากแล้วก็ เป็นโปรเจกต์ที่ ให้กำเนิดผมใหม่แล้วกันแล้วก็ให้โอกาสอะไรหลายๆอย่างจนมาถึงสิงสาลาตายตอนนี้ ก็เหมือนเป็น พรุ่งนี้แล้วกันเป็นวันส่งตัวละครกลับสู่โลกนิยายแล้วก็ เป็นวันที่น่าจะ happy เพราะว่า ทุกคนน่าจะเห็นแบบท้ายเรื่องไปแล้วมันมีอะไร spoil มานิดนึงทุกอย่างน่าจะจบได้ด้วยดีนะครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีให้ลุ้นอีกไหมฮะบทสรุปของเรื่องนี้สำหรับ Pit Babe 2
หมายถึงว่าทิ้งเชื้อให้ต่อ ไม่มีครับไม่มี
ซีซั่น 3 นะไม่มีแน่
ไม่มี
แต่หมายว่าหลายคนอาจจะลุ้นเรื่องตัวละครว่าใครจะอยู่ครบใครจะไปใครจะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใครจะลาตายบ้างเหรอ เออ พูดได้เหรอ ก็คนที่ควรไปก็ต้องไปแหละครับ
<laughs>
ไปแล้วด้วย
แล้วมีตัวร้ายใหม่อีกไหม
ไม่มีแล้วหมดซีซั่นแล้ว
เอาเผื่อมีซีซั่น3ไง
ไม่ไหวแล้ว
แต่บทสรุปของเรื่องนี้คือ happy ใช่ไหมสำหรับคู่เรา
happy ครับ happy
happy จบลงได้ดีซีซั่น3ไม่มีครับแต่เรื่อง3ก็ไม่แน่
เอ้ย
<laughs>
แต่เราก็มาต่อเลยกับโปรเจกต์นี้
ครับผมสิงสาลาตาย
ครับผมกับสิงสาลาตาย
เป็นไงฮะสิงสาราตายเพราะว่าเหมือนว่าเราได้ทำงานต่อเนื่องเลยไม่แทบจะไม่ได้หยุดกันเลยสำหรับพูห์พาเวล
โอ้จริงๆเดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนที่หนักที่สุดของเราเพราะว่าเป็นเดือนที่เราเริ่มกลับมาอีกครั้งกับPit Babe Asia Tour รอบนี้เราไปหลากหลายที่มากเหมือนกัน ก็เราก็จะบินกันเป็นนกอีกแล้ว แต่รอบนี้ยากตรงที่ว่ามันต้องบินแล้วก็ landing กลับมาพร้อม เข้าสู่ น้องทูบกับพี่สิงหาอีกหนึ่งรอบในทุกๆอาทิตย์ซึ่ง
อ่า
เบรกมันวางไว้แน่นมากเพราะว่า เรามีวัน on ที่แน่ชัดเราต้องปล่อยผีให้ทัน
อ่า ต้องทัน
เราก็เลยอัดแน่นจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
แน่นอน
Pit Babe Asia Tour ครั้งนี้ไปกี่ประเทศนะที่จะต้องไปที่มีใครที่จะต้องไป
โอ้ที่มี
น่าจะประมาณ
ที่ยังไม่ confirm น่าจะ ทั้งหมดน่าจะมา10ครับ
8 90แถวๆนี้ที่ครับ
เราจะจัดการเวลาอย่างเงี้ยเรื่องสิงสาก็กำลังถ่ายทำ Asia Tour ก็ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
บท
ก็น่าจะต้อง
น่าต้อง
อ่านบนเครื่อง
อ่านบนเครื่อง
อ่านบนเครื่องบินเพราะว่าเราถ่ายต้นอาทิตย์ครับแล้วก็ปลายอาทิตย์เราก็ต้องไป3 วันอย่างเงี้ยมันก็ ไม่น่าจะมีเวลาแล้วก็ต้องหาวิธีเอา
อย่างที่ทุกคนเห็นไปที่แบบเรามีแบบมีเพนมีอะไรให้ทุกคนเห็นก็คิวเลยประมาณจันทร์อังคารพุธ
ใช่
ส่วนใหญ่ในทุกอาทิตย์ ซึ่ง ตอนนี้เราไล่เก็บแบบแต่ละโลไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะเข้าสู่แบบโลแบบยิ่งใหญ่อลังการแล้ว ก็มีพวกต้นไม้บ้านอะไรพวกนี้ สถานี
เรื่องการถ่ายทำนี่มันหนักหน่วง มากๆไหมในซีรีส์เรื่องสิงสาลาตายสำหรับพวกเรา
ผมว่ามัน ในเรื่อง acting ก่อนแล้วกันผมว่าเรื่องของ acting มันค่อนข้างจะลึกแล้วก็ เข้มข้นมากกว่าในของ Pit Babe ซึ่ง ด้วยตัวบทมันแบบ เขียนแบบ เป็นเหตุเป็นผลแล้วเนื้อเรื่องมันน่าติดตามมาเรื่อยๆด้วย มันก็เลยทำให้การเล่นแต่ละอันของเรา มันต้อง ควันกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเดินเดินอย่างรวดเร็ว ถ้าเราแบบ เราไม่ได้ถ่ายเรียงซีน ถ้าเราถ่ายไปแล้วมันโดดอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นได้ชัดมาก เพราะมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย
ครับ
พาเวลมีความกังวลเรื่องภาพจำบ้างไหมลูกเพราะว่าเหมือนงานมันต่อเนื่องเลยมันพอเรื่องนู้นจบปุ๊บเรื่องนี้ก็มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงมีนะครับมี คิดมาตลอดด้วยว่าจะทำยังไง
สารวัตรเป็นไงสารวัตร
น่าจะเขาเรียกว่า outer ก็น่าจะต้องใช้วิธีช่วยด้วยแล้วก็ น่าจะเป็นหลักๆก็คือแกนในของตัวละครที่จะช่วยเราได้เยอะหมายถึงว่าเป้าหมายของตัวละครว่าเขาแบบว่า มี อดีตเป็นยังไง background เป็นยังไงแล้วตอนนี้เขากำลังทำอะไรผมว่าถ้าเรามีพวกเนี้ยก่อนเข้าซีนมันก็น่าจะช่วยเรื่องตัวละครภาพจำไปเยอะครับ
เปิดกล้องไป4-5 คิว
8แล้วครับ
8 แล้วเป็นไงบ้างกับ 8 คิวที่ได้เริ่มงานมา
แปดแล้วครับ
สำหรับพาเวล
เจอหลากหลายนะ
เอาสำหรับคุณเรา
ตอนนี้ ถือว่าเหนื่อยอยู่ครับเพราะว่า มันอย่าง Pit Babe เนี่ยเรามี12 13คน เราเฉลี่ยแบ่งๆกันอ่ะซีนนี้คนนี้ถ่ายคนนี้พักคนนี้ถ่ายคนนี้พักแต่ตอนเนี้ยมันสิงหาทูบสิงหาทูบสิงหาทูบ
เรายืนเป็นคอนเสิร์ต
เบรกเลยใช่ไหมเบรก
ใช่ครับคือ
ทำให้ผมโดนแย่งตำแหน่ง การนอนในกองเนี่ยคือผมโดนแย่งไปแล้ว
คุณไม่ได้โดนแย่งรูปยังมีอยู่
ไม่แต่ว่าเก้าอี้อย่างเงี้ยโดนพี่ออโต้แย่งไปหมดแล้ว
ก็คุณไปหลับในซีแทน
<laughs>
สนุกสนุกแต่ว่าเขาเรียกว่า มันเข้มข้นแล้วกันการทำงาน part นี้เพราะว่าเราต้องควบคู่ไปด้วย
อืม ดูแล้ว
ของผม8คิวที่ผ่านมาเอาจริงได้เจอ หลากหลายซีนที่ ทั้งซีนแบบไปทั้งกลัวผีสืบสวนสอบสวนหรือว่าแบบ เป็นแบบ สวีทหวาน
ได้
แบบทุ่มสิงหาที่เราก็ยังจูนกันอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันก็เอาจริง character ชาลีเบบมันก็แทบเราจะต้องลบภาพจำของตรงนั้นให้ได้ด้วยแล้วก็มีเรื่องของพวกดราม่าครับซึ่งดราม่าเนี่ยผม ผมอะกลัวซีนดราม่ามากที่สุด ในชีวิตการแสดงนะ เพราะว่า ให้ดูอย่างเรื่อง Pit Babe อย่างเงี้ยแทบจะไม่มีอะไรที่ผมดราม่าขนาดนั้นกับชาลีมันก็จะแบบยิ้มยิ้มเป็นหมาน้อยสดใสเป็นวันๆ <laughs> แต่ว่าของทูบเนี่ยเหมือนมันมีเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้งอยู่แล้วแบบยิ่ง ถ่ายตามโลอย่างที่บอกว่ามัน ไปถ่ายตอนจบก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ยากอยู่ครับที่จะแบบ ไปเล่นตรงนู้นเลยซึ่ง
หลายคนลุ้นเคมีตัวละครทูบกับสิงหา เรื่องนี้มันจะต่างจาก Pit Babe ยังไงอ่ะ
มันก็ต่างแบบ ทูบก็คงไม่วิ่งเข้าไปอ้อนแต่อาจจะแบบ อาจจะกลัวผีแทน
กลัวผีกลัวผี
แล้วเขาจะมาปกป้อง
Love Line นะ Love Line จะมีแบบ service แฟนๆไหม Love Line
ผมว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็น love line ที่แตกต่างจากเรื่องก่อนๆแล้วกัน เพราะว่า มันจะนำด้วยความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นการแบบว่า take care การปกป้องกันแล้วกัน เป็น moment เล็กๆที่ คุณดูแล้วคุณจะเห็น มันไม่ได้ต้องเป็นซีนที่ปั้นขึ้นมาเพื่อสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีหยอดหยอดเยอะอยู่ แล้วก็เป็นซีน moment น่ารักน่ารักเยอะมากครับ
เอาจริงถ้าตอน
งั้นใช่
on ไปแล้วแล้วเรามาแบบนั่งดูวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทั้งคู่จริงๆอะคือเอาจริงความสัมพันธ์มันก็ค่อนข้างจะ วิววิวอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราตอนเวิร์กช็อปเราเนี่ยโอ้โหนั่งทำกันหลายวันมากเลยนะสำหรับกับครูที่เป็นครูเชลที่สอน
อ่า อืม
acting ก็ เคาะตรงนี้กันนานมาก เพราะว่ารายละเอียดมันแบบแต่ละจุดว่าแบบเฮ้ยใครชอบใครก่อน
อืม
มันเติมอะไรให้กันตรงไหน เขาต้องการสิ่งไหนในแบบชีวิตเราไปเติมเต็มให้เขาได้หรือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็เป็นการบ้านที่หนักหน่วง ในแต่ละซีนเหมือนกัน
งั้นแสดงว่าคุณดูจะได้เห็น magic moment ที่ไม่ได้เจอใน Pit Babe แน่นอน
ผม
แตกต่างจาก Pit Babe มากมากเลยใช่ แตกต่าง แล้วก็ดราม่าก็เยอะอยู่
ว่า
<laughs> สืบสวนสอบสวน
ความ ความสัมพันธ์ของคู่กับสิงหาจะเป็นยังไงฮะในเรื่องนี้กว่าจะรักกันจะอะไรเดินเส้นเรื่อง
ถ้าให้ดูแบบว่า กว้างๆเป็นภาพรวมนะผมว่ามันค่อนข้างราบรื่นนะครับไม่ได้ มีอะไรที่
เออ
ทำให้พวกเรา แตกแยกหรืออะไรแล้วก็ รักกันดีอาจจะมีงอนๆภาษา แฟนหรือผัวเมียนะครับก็ มันก็เรื่องปกติแล้วก็ มันจะเป็น feel แบบว่าสืบสวนสอบสวนมากกว่า
เอาไปทางให้แบบผู้ชมค่อยๆติดตามการเดินทางของทั้งคู่ด้วยกัน เพราะว่ามันจะนำเรื่องด้วยการสืบสวนสอบสวนเป็นหลัก เพราะว่าเรื่องมันน่าติดตามมาก แต่ว่าในระหว่างสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็ทำให้เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็แบบ ผมเจอผีเงี้ยอยู่ใกล้เขามันก็ไม่เจอผี มันก็ทำให้แบบความสัมพันธ์มันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สนิทกันจน ผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้มีหัวใจ
แต่มันก็มีปมของตัวละครที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมาได้ใกล้ชิดกัน
ใช่ครับ หมายถึงว่าปม
ปมของตัวละครแต่ละตัวที่จะต้องมาช่วยกันคลี่คลายไป
อ่า
ปมมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ ช่วยซึ่งกันและกัน เพราะว่า ผมก็ไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุเขาเป็นสารวัตรจะ มาจับผมตอนแรก แต่ว่ามันรู้สุดท้ายว่าผมก็แค่บังเอิญไปอยู่ตรงนั้น เขาก็ต้องพยายามช่วยผม และเขาก็พยายามสืบคดี ซึ่งเขาก็ หาทางไปต่อไม่ถูก เพราะว่ามันก็เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่เขาไม่สามารถเห็นได้ เราก็เลยต้องไปเป็นที่ปรึกษาทางวิญญาณให้เขา
อยากให้ยกย้อน ตรงที่ว่าพาเวลบอกว่าเรื่องนี้มันดราม่ามากๆสำหรับพาเวลมันขนาดไหนอะ คำว่าดราม่า
สำหรับผมน่าจะมีเรื่อง เรื่องการสืบสวนสอบสวนนี่หนักอยู่แล้วก็เรื่องเส้นรักระหว่างเขาผมว่ามันเป็นเส้นเบาๆน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กดีกว่าแล้วก็ ส่วนระหว่างออโต้คิง ที่รับบทเป็น คิงเขาเป็นเหมือนอดีต someone กับเราแล้วเราก็แบบว่า เคยแบบว่ามีเหตุใดเหตุหนึ่งที่ทำให้แยกจากกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ดีเขาก็กลับเข้ามามันก็จะมีเส้นสัมพันธ์นี้แล้วก็มีของแม่ที่รับบทเป็นอโยเล่นแล้วก็ น้องสาวเมษาตัวเล็กที่จมน้ำตายเพราะผีเราไม่เชื่อเขาอย่างเงี้ยมันก็จะมีดราม่าเยอะไปหมดเลย
ฝากกันค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้สาราตาย
ก็อยากจะฝาก ผลงานที่เรา กำลังถ่ายทำกันอยู่โดยตั้งใจแบบสุดๆ แล้วก็ พยายามทำมันออกมาให้ เป็น ผลงานที่ ดีที่สุดกับโอกาสครั้งใหม่ของเราสองคนที่มันเป็น ประสบการณ์ที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้มาทำก็คือเกี่ยวกับเรื่องผีเพราะว่าผมกลัวผี แล้วก็เป็นสืบสวนสอบสวนที่น่าตื่นเต้นแบบสุดๆ โดยเรื่องนี้เนี่ย ผมว่าพี่ปีเตอร์เขาเอาจริงแบบสุดๆแล้ว กับอันนี้รอบนี้คือแบบ ลุยแบบมากๆ ก็อยากให้ทุกคนมารอติดตามกัน ผมว่ามัน สนุกแน่นอนรับประกันความมันตั้งแต่ EP 1 เหมือนเดิม เพราะว่าเราเป็นแบบ EP 1 Pit Babe เรามันจัดเต็ม อันนี้เราก็จัดหนักให้เหมือนกัน แล้วก็ต้องมาเห็น กระตาและอันเห็นกระตาเลยว่ามันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนก็อยากให้รอดูครับ กับสิงสาลาตาย
ฝากนะครับช่องทางออนไลน์
ก็ มาดูกันได้นะครับทางช่องวัน 31 เวลา 4 ทุ่ม 15 ทุกวันศุกร์ครับ แล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut แบบ ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ไอชี
อ่า
สามารถเริ่มดูวันแรกได้พร้อมกันวันปล่อยผีนี้ก็คือวันฮาโลวีน 31 ตุลาคมนี้ครับ ก็ มาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ มาช่วยน้องทูบกันเร็ว แล้วก็ช่วยคุณสารวัตรสืบหน่อย
ต้องมาสืบกันแล้วไขคดีกันแล้ว ครับ ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเสร็จก่อนนะครับ